สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการแก้ไขปัญหาหัวไหล่ไม่เท่ากันแก้ยังไงไปดูกันเลยครับ สำหรับอาการหัวไหล่ไม่เท่ากันแบบนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วจะเกิดขึ้นจากพฤติกรรมต่างๆของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการสะพายกระเป๋าข้างเดียวการหนีบโทรศัพท์มือถือไว้อย่างนี้หรือแม้กระทั่งการนอนตะแคงเพราะว่าเรานอนตะแคงนั้นจะเกิดอาการที่ยักหัวไหล่ขึ้นมาหนึ่งข้างแบบนี้ซึ่งวิธีแก้ไขปัญหานะครับจะแบ่งเป็น3 step ด้วยกัน1คือบริหารยังไงให้กล้ามเนื้อที่ตรงกันข้ามหรือว่ากล้ามเนื้อที่ดึงให้หัวไหล่มาฝั่งนี้เนี่ยแข็งแรงขึ้น2คือการนวดนะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อตรงนี้มันผ่อนคลาย3พอมันผ่อนคลายแล้วเราก็ยืดเพื่อให้กล้ามเนื้อนั้นมีความยาวมากขึ้นและหัวไหล่ของเราจะกลับมาอยู่ในระนาบที่เท่ากันครับ ทีนี้นะครับเรามาดูกันก่อนว่าหัวไหล่ไม่เท่ากันเกิดขึ้นเพราะกล้ามเนื้ออะไรกล้ามเนื้อที่ตึงสำหรับคนที่หัวไหล่ไม่เท่ากันจะมีหลักๆ2มัดด้วยกันนะครับ levator scapulae และ trapezius สำหรับกล้ามเนื้อ2มัดนี้นะครับฟังก์ชันหรือหน้าที่ในการทำงานของมันเนี่ยคือการยก หัวไหล่เราขึ้นแบบนี้ซึ่งปกติแล้วเวลาเราถือของหนักๆเราจะมีการต้านแรงเพื่อไม่ให้หัวไหล่เราตกลงมาทางนี้เนี่ยเราก็ต้องมีการเกร็งช่วงบริเวณหัวไหล่ในระหว่างที่เรายกของหนักครับหรือไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่เราถือมือถือหรือว่าหนีบอะไรก็ตามนะครับกล้ามเนื้อเหล่านี้ก็ทำงานเช่นกันมีการทำงานแทบจะทั้งวันเลยในเวลาที่เรานั่งหรือเวลาที่เรายืนไม่ว่าจะเป็นช่วงที่เราไม่ถือของหรือถือของเนื่องจากว่าต้องประคองให้หัวไหล่ของเรานั้นอยู่ใน position นี้นะครับดังนั้นถึงไม่แปลกที่กล้ามเนื้อเหล่านี้จะเกิดอาการตึงล้าก็มักจะเกิดอาการที่เราปวดเมื่อยตรงนี้หรืออาการที่มันติดอยู่ตรงนี้และขยับไม่ได้นั่นเองครับ วิธีการแก้ไขปัญหานี้นะครับก็หลักๆเลยคือ3วิธีด้วยกันนะฮะบริหารนวดยืดอย่างที่เมื่อกี้ได้บอกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงบ้างครับบริหาร trapezius ด้วยท่าที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์สำหรับวันนี้เราจะมาดูท่า scapular depression นะครับเป็นชื่อหนึ่งของลักษณะการทำงานของสะบักของเรานะฮะโดยที่กล้ามเนื้อที่ใช้งานนั้นก็คือ trapezius ส่วนล่างนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อที่ตึงที่เราพูดถึงกันในอาการหัวไหล่ไม่เท่ากันนะครับก็คือ trapezius เหมือนกันแต่อยู่ที่ส่วนบนจะอยู่ที่บริเวณนี้ทีนี้ trapezius ส่วนล่างจะอยู่ที่บริเวณนี้วิธีการทำงานของมันเนี่ยมันจะดึงให้สะบักเราลงถ้าดูกับตัวคนแบบนี้การทำงานของ trapezius ส่วนบนจะทำงานแบบนี้ส่วนการทำงานของ trapezius ส่วนล่างจะเป็นตัวที่ดึงกลับลงมาแบบนี้นะครับดังนั้นท่าบริหารที่เราควรจะเล่นก็คือการฝึกดึงสะบักลงมาโดยให้เราทำ2อย่างด้วยกันนะครับ1คือยกสะบักขึ้นอันนี้เขาเรียกว่า elevation หรือว่าการยกนะครับ2คือการ depress หรือว่าการ ดึงลงมานะครับพอมันดึงลงมาปุ๊บเราจะรู้สึกว่ามันตึงๆและให้กดลงมาสิ่งที่หลายๆคนทำผิดนะครับเมื่อทำ depression แล้วมักจะมีการห่อตัวแบบนี้การห่อตัวนั้นจะหลอกให้เรารู้สึกว่าหัวไหล่ของเรานั้นกดลงจริงๆไม่ใช่นะครับดังนั้นต้องยืนตัวตรงถ้ามองจากด้านข้างยกหัวไหล่จากนั้นกดหัวไหล่ลงมาแบบนี้สิ่งที่ถูกต้องคือหัวไหล่เราจะอยู่ตรงนี้ตลอดนะครับจะไม่มีการงุ้มมาข้างหน้าและก็ไม่ต้องแอ่นแบบนี้ให้ยืนตัวตรงสำหรับใครที่ทำไม่ได้นอนทำก็ได้หรือยืนพิงกับผนังเพื่อให้มันบล็อกให้หลังของเราเนี่ยตรงแบบนี้แล้วก็ยก แล้วก็ลงทีนี้สำหรับท่านี้นะครับเราจะทำ10 ครั้งด้วยกันนะครับโดยแต่ละครั้งเราจะพยายามค้างไว้ประมาณ 1-2 วินาทีเดี๋ยวทำให้ดูขึ้น ลงค้าง 1 2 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 สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับคือการที่หัวไหล่ของเราหรือว่าสะบักของเราเนี่ยโดนยกขึ้นมาจากนั้นเนี่ยก็ถูกดึงลงมาทำให้กล้ามเนื้อที่ทำงานหรือว่า trapezius ส่วนล่างเนี่ยได้ทำงานมากขึ้นซึ่งการดึงหัวไหล่ลงนั้นนะครับเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้ทำกันในแต่ละวันการที่เราทำให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับก็จะช่วยดึงให้หัวไหล่เราจากที่ยกๆแบบนี้ลงมาได้นั่นเองครับ หลังจากที่เราบริหารกล้ามเนื้อ trapezius เสร็จแล้วนะครับก็ต้องมีการนวดเพราะว่าการนวดนั้นช่วยทำให้กล้ามเนื้อที่เคยตึงผ่อนคลายมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้มีสารอาหารกลับเข้าไปเลี้ยงได้ง่ายขึ้นการนวด trapezius ด้วยตัวเองนะครับจริงๆแล้วทำไม่ยากเลยถ้าเกิดหัวไหล่ขวาของผมยกขึ้นแบบนี้หรือว่าหัวไหล่ขวามันตึงใช้มือซ้ายพยายามกดมันลงไปก่อนด้วยการเกร็งกล้ามเนื้อ trapezius ส่วนล่างอย่างที่เมื่อกี้สอนไปนะครับพอมันเท่ากันปุ๊บจากนั้นเอามือซ้ายขึ้นมากดเข้าไปบริเวณนี้สำหรับวิธีการหาจุดที่ควรจะนวดนะครับคือกล้ามเนื้อที่ตึงของเราเนี่ยมันจะเป็นปมแบบนี้ซึ่งเราก็จะทำการกดลงไปที่ปมการคลำหานั้นทำไม่ยากนะครับก็แค่เอามือคลำตรงนี้นะครับจากนั้นพอคลำปุ๊บพอเราเจอจุดที่มันแข็งหรือจุดที่เป็นปมนะครับเราจะรู้สึกได้ทันทีว่าอ๋อเนี่ยตรงนี้มันใช่นะฮะเมื่อเรากดลงไปแล้วนะครับความรู้สึกที่คนจะรู้สึกคือรู้สึกเหมือนกับตึงๆนะครับอาจจะมีหน่วงๆเล็กน้อยแต่ถ้าเกิดกดแล้วรู้สึกร้าวอาจจะแปลว่ากดแรงเกินไปครับจากนั้นเนี่ยอยากจะให้เราใช้เทคนิคที่กดค้างนะครับเราจะกดค้างไว้ 1-5 วินาทีนะครับลองดู 1 2 3 4 5และปล่อยหายใจเข้า กดใหม่ 1 2 3 4 5 และปล่อยแบบนี้นะครับเทคนิคนี้จะเป็นการช่วยกดเพื่อให้กล้ามเนื้อของเรานั้นนะครับมันผ่อนคลายขึ้นเรามาดูวิธีการนวดจากด้านหลังนะครับเมื่อย trapezius ด้านขวากดหัวไหล่ลงนิดนึงจากนั้นเอามือซ้ายขึ้นมากดลงไปจนจุดที่เป็นปมแข็งแบบนี้นะครับจากนั้นค้างไว้ 1 2 3 4 5และปล่อยสำหรับการนวดแบบนี้นะครับเราสามารถทำได้ทั้งวันเลยนะครับทำครั้งละประมาณ5วินาทีหรือจะกดค้างนานกว่านั้นก็ได้สามารถทำได้ตั้งแต่2เซตจนถึง10เซตก็แล้วแต่ว่าคุณสะดวกจะทำแค่ไหนครับ สำหรับวิธีการยืด trapezius นะครับก่อนอื่นยืนให้ตัวตรงแบบนี้ก่อน แล้วก็พยายามทำให้หัวไหล่ของเราเนี่ยกดลงมาและเท่ากันสองข้าง จากนั้นสมมติผมจะยืดข้างขวานะครับให้เอามือขวาไพล่หลังไว้ จากนั้นเนี่ยเอามือซ้ายจับเหนือหูข้างนี้นะครับค่อยๆลากมาช้าๆนะครับช้าๆแล้วก็ค้างไว้ พอถึงจุดที่ตึงค้างไว้ประมาณ 10 วินาที สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อเราเอามือไพล่หลังนะครับจะทำให้เราล็อกสะบักของเรา จากนั้นเนี่ยก็ยืดกล้ามเนื้อด้วยการใช้มือช่วยดึงไปฝั่งแบบนี้นะครับจะทำให้กล้ามเนื้อ trapezius ของเรานั้นได้ยืดครับทีนี้มาดูด้านหลังกันนะครับมือขวาขึ้นมาไพล่หลังไว้ มือซ้ายจับหัวตรงนี้ไว้แล้วก็ค่อยๆดึงช้าๆพอถึงจุดที่ตึงค้างไว้ 10 วินาที ข้อผิดพลาดที่หลายๆคนทำเวลายืดกล้ามเนื้อ trapezius นะครับคือไม่ได้ล็อกให้สะบักอยู่ที่ที่เดียวกันทำให้เวลาดึงแล้วอาจจะมีการยกหัวไหล่ตามขึ้นมา 2 คือการที่ดึงหัวตรงนี้มาแล้วตัวเอียงมาด้วย แบบนี้จะทำให้จริงๆแล้วกล้ามเนื้อที่โดนยืดมันกลายเป็นช่วงตัวไปแล้วก็จะทำให้ trapezius ไม่ค่อยได้ยืดมาก อันนี้เป็นวิธีพื้นฐานสำหรับการยืด trapezius ครับหลังจากที่เราบริหารนวดแล้วก็ยืดกล้ามเนื้อช่วงนี้แล้วนะครับหัวไหล่ของเราก็จะกลับมาอยู่ที่บริเวณนี้นะครับซึ่งอาจจะใช้เวลาตั้งแต่ 1 เดือนถึง 1 ปี แล้วแต่ว่าคุณเป็นมากน้อยขนาดไหน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอาการหัวไหล่ไม่เท่ากันมีอีกหลายสาเหตุนะครับไม่ว่าจะเป็นกระดูกสันหลังคดหรือตอนที่เรายืนตัวเอียง ซึ่งเราต้องดูให้ดีก่อนว่าอาการเหล่านี้เกิดมาจากไหนนะฮะซึ่งบางอาการนั้นถ้าเกิดมาจากอาการกระดูกสันหลังคด แนะนำว่าให้พบนักกายภาพบำบัดหรือพบแพทย์ครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องโภชนาการหรือเรื่องการออกกำลังกายนะครับมาให้พวกเราช่วยแก้ปัญหากับคุณที่ Fitjunction Studio ครับเรามีทั้งหลักสูตร online training และ Personal Training สอนโดยเทรนเนอร์คุณภาพ ซึ่งจะดูแลแก้ปัญหาให้กับคุณโดยเฉพาะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องโภชนาการและก็เรื่องออกกำลังกาย เพื่อให้คุณสามารถใช้ชีวิตฟิตๆหุ่นดีได้ โดยที่ไม่ต้องลำบากอีกต่อไปครับที่จะแถมให้นะครับสำหรับวิธี Advanced ที่เราจะยืด Trapezius ได้ต้องบอกก่อนว่าถ้าคุณมีปัญหาเรื่องกระดูกคอนะครับพยายามอย่าทำนะฮะเอาแค่พื้นฐานก่อนแล้วทำเบาๆมากๆแต่ถ้าอยากจะยืดให้ได้มากขึ้นเรามาดูกันก่อนอื่นนะครับต้องเข้าใจก่อนว่าหน้าของคนเราเนี่ยนะฮะมันมีการเอียงไปทางนี้ และมีการหันไปอย่างนี้นะครับและมีการเงยขึ้นลง เวลาที่เรายืด trapezius นั้นล็อกสะบักไว้ นะครับแล้วก็ดึงคอมาทางนี้ จากนั้นเนี่ยคางจะไม่หงายนะครับให้กดคางลงและมองไปทางนี้แบบนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือมันจะดึงให้กล้ามเนื้อ twist มากขึ้นทำให้เกิดการยืดมากกว่าเดิม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้คือการยืดแบบที่ยากขึ้นนะครับดังนั้นถ้าใครที่ทำแบบ basic แล้วยังทำไม่โดนอย่าเพิ่งทำนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน มือขวาไพล่หลังล็อกสะบักเอามือซ้ายจับหัวตรงนี้ อันนี้คือแบบง่าย จากนั้นหันหน้าไปด้านขวาจะทำให้ trapezius โดนยืดมากขึ้นนะครับค้างไว้ 10 วินาทีการยืดกล้ามเนื้อนะครับเราจะทำหลังจากที่เราบริหารแล้วก็นวดเสร็จนะครับจะดีที่สุดและเราสามารถทำได้ทั้งวันเลย โดยที่เซตหนึ่งสามารถทำได้ตั้งแต่ 5-10 วินาที หรือ 15-30 วินาทีนะครับจะทำให้ได้วันละประมาณ 1-5 นาที ก็แล้วแต่ว่าคุณขยันแค่ไหนครับ